วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันกับครูอุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรียนรู้ชีวิตพืช เรื่อง ส่วนประกอบของดอก จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายส่วนประกอบของดอกได้ 2. นักเรียนสามารถระบุหน้าที่ส่วนประกอบแต่ละส่วนของดอกได้ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนหน้า 69 ประกอบการเรียนได้เลยค่ะ ส่วนประกอบของดอก
กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของดอกไม้ มีลักษณะเป็นกลีบเล็กๆ เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากใบ มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายให้กับส่วนประกอบต่างๆของดอกที่ยังตูมอยู่ ป้องกันอันตรายจากแมลงหรือศัตรูพืช และช่วยป้องกันการระเหยของน้ำ กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดกลีบเลี้ยงเข้ามา กลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสันสวยงาม บางทีก็มีกลิ่นหรือต่อมน้ำหวานบริเวณโคนของกลีบดอก เพื่อใช้ในการล่อแมลงให้มาผสมเกสร เกสรเพศผู้ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ ประกอบด้วยก้านชูอับเรณู และอับเรณู ทำหน้าที่สร้างละอองเพื่อใช้ในการผสมพันธุ์
เกสรเพศเมีย เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมีย ประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งมีลักษณะเป็นน้ำเหนียว เพื่อช่วยดักละอองเรณูและก้านชูเกสรเพศเมีย นอกจากนี้ยังมีรังไข่ ภายในรังไข่จะมีออวุลทำหน้าที่สร้างไข่
ดอกไม้เป็นส่วนหนึ่งของพืชนะครับ ซึ่งมีรูปร่าง สี และกลิ่นแตกต่างกันออกไปครับ บางชนิดจะมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ
ดอกปีบ
บางชนิดก็จะมีกลิ่นเหม็น เช่น ดอกอุตพิด ดอกบุก เป็นต้น บางชนิดไม่มีกลิ่น เช่น ดอกชวนชม ดอกพังพวย ดอกไม้บางชนิดเราก็นิยมนำมารับประทานเป็นอาหารอีกด้วยนะครับ นอกจากดอกแค แล้วยังมีดอกสโหน ดอกอัญชัน และที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือ ดอกกะหล่ำ และดอกกวางตุ้งนั่นเองครับ น้องๆแต่ละคนก็มีดอกไม้ที่ตัวเองชอบ บางคนชอบดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม บางคนชอบดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ และน้องๆทราบไหมครับ ทำไมดอกไม้จึงต้องมีทั้งกลิ่นหอมและสีสันที่สวยงาม นั่นก็เป็นเพราะดอกไม้นั้นมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ จึงต้องมีกลิ่นหอมและสีสันสวยงาม เพื่อที่จะล่อให้แมลงเข้ามาช่วยในการผสมพันธุ์ให้ เพื่อที่ดอกไม้นั้นจะได้กลายเป็นเมล็ดต่อไปนั่นเอง